ในอนาคตภูเขาน้ำแข็งได้ละลายไปจนหมดสิ้น นั่นจะทำให้น้ำทะเลเริ่มเพิ่มปริมาณสูงขึ้น จนกลืนกินแผ่นดินไปจนหมด มนุษย์ที่ยังเหลือรอดต้องปรับตัวให้อยู่ได้ภายในโลกที่เต็มไปด้วยน้ำ โดยหนังจะเปิดมาที่มาริเนอร์หรือพระเอกของเราครับ เขาได้อาศัยอยู่บนเรือขนาดเล็กเพียงลำพัง แถมในยุคสมัยนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนจะหายากจนแทบจะไม่ค่อยมีแม้กระทั่งน้ำสะอาด เรียกได้ว่าโลกในตอนนี้ไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่เลยก็ว่าได้ ของที่ไร้ค่าอย่างเช่นขวดเก่าๆ กลับมีค่ามากในเวลานี้ ซึ่งตัวของมาริเนอร์นั้น เขาได้มีอาชีพเป็นนักเก็บของเก่า เนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีความสามารถในการดำน้ำ เขาได้สามารถดำลงไปใต้น้ำเพื่อหาของมาขายได้ ในเวลาต่อมา มาริเนอร์ได้เดินทางมาที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งกลางมหาสมุทร โดยเข้ามาที่นี่เพื่อหวังนำของที่เขาหาได้มาขาย ซึ่งพอมาถึงมาริเนอร์ก็ได้ต่อรองกับผู้คนเฝ้าประตู ว่าเขาเนี่ยมีของเจ๋งๆมาขายมากมาย พร้อมโชว์ข้าวของที่เขาหามาได้ แต่ดูเหมือนว่าคนพวกนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจมันสักเท่าไหร่ เพราะที่หมู่บ้านของพวกเขาเนี่ยมีพ่อค้ามามากพอแล้ว มาริเนอร์ที่เห็นเช่นนั้น เขาเลยหยิบโถแก้วขึ้นมา โดยภายในนั้นเนี่ยก็คือดินนั่นเองครับ ในยุคสมัยที่โลกเต็มไปด้วยน้ำแบบนี้ ดินเลยกลายเป็นของหายากและเปรียบเสมือนของมีค่ามากกว่าทุกสิ่ง หัวหน้าคนเฝ้าประตูพอเห็นเช่นนั้น เขาเนี่ยจึงยอมเปิดประตูเพื่อให้มาริเนอร์เข้าไป โดยภายในหมู่บ้านแห่งนี้ก็เต็มไปด้วยผู้คนมากมายหลากหลายอาชีพ ทุกคนต่างจับจ้องมาที่มาริเนอร์ด้วยท่าทีที่สงสัย เพราะเรือของเขาเนี่ยดูแปลกตามากกว่าเรือทั่วไป มาริเนอร์ได้นำเรือของเขาไปจอดไว้ที่ท่าน้ำแห่งหนึ่ง จากนั้นเขาจะรีบนำดินที่เตรียมมาขึ้นไปขายให้กับพ่อค้าทันที พ่อค้าพอได้เห็นดินที่มาริเนอร์นำมาขาย เขาเนี่ยจึงดูตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่หาได้ยากมาก แถมมาริเนอร์ก็สามารถหามาได้เยอะอีก เขาเลยสงสัยว่ามาริเนอร์ไปได้ดินพวกนี้มาจากไหน มาริเนอร์เลยตอบไปว่า เขาเนี่ยได้มาจากหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างไกลจากที่นี่ประมาณ 30 โล พ่อค้าเลยคิดว่ามาริเนอร์เนี่ยได้มาจากพวกโจรหรือเปล่าเพราะเมื่อไม่นานมานี้ เขาเนี่ยได้ยินข่าวเรื่องโจรมาบุกปล้นหมู่บ้านบริเวณที่มาริเนอร์บอก ตัดภาพมาที่ชายผมทองคนหนึ่ง โดยเขาเนี่ยกำลังคุยกับชายแก่อีกคน เรื่องเด็กที่มีรอยสักเป็นลายแทง ซึ่งว่ากันว่าหากใครก็ตามที่อ่านลายแทงนั่นออก มันเนี่ยจะนำทางไปเจอกับแผ่นดิน แต่ชายผมทองก็ดูจะไม่ค่อยเชื่อ เพราะเรื่องแผ่นดินเนี่ยเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าในตำนาน ชายแก่เลยบอกว่ามีคนเชื่อเรื่องพวกนั้นอยู่ แถมเขาก็ได้ยินว่าพวกโจรกำลังตามหาลายแทงอยู่เช่นกัน หลังจากที่มาริเนอร์นำดินไปขายให้กับพ่อค้าเสร็จ เขาจึงเดินเข้าไปยังบาร์ขายน้ำ โดยเจ้าของบาร์แห่งนั้นเป็นหญิงสาวที่มีชื่อว่าเฮเลน ชายผมทองจึงได้เข้าไปที่บาร์แห่งนั้นเช่นกัน โดยชายแก่ได้ชี้บอกชายผมทอง ว่าเด็กคนนี้แหละ คือเด็กที่มีรอยสักเป็นลายแทง ซึ่งเด็กคนที่เขาพูดถึงก็คืออีโนล่าหรือเด็กที่เป็นลูกสาวของเฮเลนนั่นเอง และเมื่อมาริเนอร์ซื้อของที่ต้องการเสร็จในขณะที่เขากำลังจะออกเดินทางจู่ๆหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยก็ได้โผล่มาขวางเขาไว้พร้อมเสนอผู้หญิงคนหนึ่งให้กับมาริเนอร์ โดยหัวหน้าหมู่บ้านได้เสนอให้เขาช่วยทำให้ผู้หญิงคนนี้ท้องเพื่อแลกกับอะไรก็ตามที่เขาต้องการเพราะดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะต้องการเชื้อพันธุ์ของมาริเนอร์แต่มาริเนอร์ก็ไม่สนใจเขาเลยตอบปฏิเสธพร้อมเดินหนีไปทันที หัวหน้าหมู่บ้านเลยสั่งให้คนจับตัวมาริเนอร์ไว้ ซึ่งในฉากนี้มันเนี่ยเลยทำให้เราได้รู้ครับว่ามาริเนอร์เนี่ยเป็นผู้กลายพันธุ์เพราะพวกชาวบ้านได้สังเกตไปเห็นเหงือกที่บริเวณหลังใบหูของเขานั่นเลยกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้มาริเนอร์สามารถดำน้ำได้นาน ซึ่งมาริเนอร์ก็พยายามต่อสู้เพื่อขัดขืนคนพวกนั้นแต่ทว่าสุดท้ายเขาเนี่ยก็โดนชาวบ้านจับตัวไว้ได้ โดยพวกเขากะว่าจะสังหารมาริเนอร์ซะแต่หัวหน้ายามก็ได้ห้ามทุกคนเอาไว้พร้อมบอกให้จับตัวมาริเนอร์ไปขังไว้ก่อน ในคืนเดียวกันมาริเนอร์ที่ถูกขังอยู่ในกรงก็ได้สังเกตไปเห็นว่าชายผมทองที่เขาเจอเมื่อตอนกลางวันเนี่ยกำลังวางแผนทำอะไรบางอย่างอยู่ แต่ภาพมาที่อีโนล่าหรือเด็กหญิงที่มีลายแทงเป็นแผนที่ตอนนี้เธอเนี่ยกำลังวาดภาพเหล่าสัตว์และพืชพันธุ์ต่างๆซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกมากเพราะสิ่งที่เธอวาดคนในยุคนี้นี่ไม่มีทางเคยเห็นแต่ทำไมเด็กอย่างเธอถึงสามารถวาดภาพเหล่านั้นได้ ซึ่งอีโนล่าได้อาศัยอยู่กับเฮเลนและชายแก่อีกคนที่มีชื่อว่าเกรเกอร์ ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยกำลังวางแผนเพื่อออกตามหาแผ่นดินกันอยู่โดยใช้ลายแทงที่อยู่กลางหลังของอีโนล่านั่นเอง แต่เกรเกอร์ก็ไม่สามารถอ่านลายแทงนั่นได้เพราะมันคือภาษาที่ไม่มีใครเคยอ่านได้เลยสักคน คำตอบอยู่ข้างหน้าแท้ๆแต่เขาก็ไม่สามารถแก้มันได้เกรเกอร์กล่าว อีโนล่าเลยบอกให้ลองไปถามมาริเนอร์ดูเพราะเขาเป็นนักเดินทางบางทีชายคนนั้นอาจรู้ภาษาพวกนี้ก็ได้ เกรเกอร์จึงได้แอบเข้าไปถามมาริเนอร์ทันที โดยเขาได้นำภาพวาดลายแทงไปให้มาริเนอร์ดูและถามว่าเขาพอจะอ่านมันออกไหม มาริเนอร์เลยต่อรองกับเกรเกอร์ว่าหากเกรเกอร์สามารถช่วยเขาออกไปได้เขาเนี่ยจะยอมบอกสิ่งที่เกรเกอร์อยากรู้ แต่ยังไม่ทันไรหัวหน้ายามก็ได้เข้ามาขัดจังหวะซะก่อน เช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนเลยต่างพากันแห่มาดูการตัดสินมาริเนอร์เย่ที่เขาเนี่ยเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ ซึ่งทางหัวหน้าหมู่บ้านก็ได้ทำการตัดสินประหารชีวิตมาริเนอร์ซะเพราะหากปล่อยไว้เขาเนี่ยก็อาจเป็นภัยต่อมนุษย์ได้ ทั้งหมดได้เริ่มขั้นตอนการประหารชีวิตมาริเนอร์ทันที แต่ทว่าในวินาทีนั้นเองพวกยามก็ได้มองไปเห็นกลุ่มโจรที่กำลังมุ่งหน้าตรงมายังหมู่บ้านของพวกเขา เขาเลยตะโกนแจ้งเตือนบอกทุกคนทันทีมันเลยทำให้การประหารถูกขัดจังหวะ ชาวบ้านทั้งหมดจึงได้ทำการไปเตรียมตัวเพื่อรับมือกับพวกมัน โดยพวกกลุ่มโจรได้มุ่งหน้าตรงมาที่หมู่บ้านของทุกคน ซึ่งหัวหน้าของพวกโจรเนี่ยมีชื่อว่าดีคอนหรือชายหัวโล้นคนนี้นี่เองครับ พวกมันได้ทำการปิดล้อมหมู่บ้านเอาไว้ เพื่อกันไม่ให้ใครสามารถหนีรอดไปได้ จากนั้นดีคอนเลยสั่งให้ลูกน้องเปิดฉากถล่มหมู่บ้านทันที มันได้ใช้ปืนยิงกระหน่ำไปยังกำแพง จนท้ายที่สุดกำแพงเนี่ยก็ได้ถูกทำลายลง แต่มาที่มาริเนอร์ในขณะที่เขากำลังพยายามหนีพวกโจรเนี่ยก็ได้พุ่งมาชนกรงของเขาจนทำให้ร่วงตกไปยังบ่อย่อยสลายมันเนี่ยเลยทำให้เขาซวยแล้วครับหากเขาไม่รีบหนีออกไปมาริเน่ก็ถูกบ่อนั่นย่อยสลายหายไปอย่างแน่นอน ตอนนี้พวกโจรเนี่ยสามารถบุกเข้ามาในหมู่บ้านของพวกเขาได้แล้วมาเลยทำให้ชาวบ้านทุกคนต้องต่างพากันหนีเอาชีวิตรอด ในเวลาเดียวกันเกรเกอร์เฮเลนและอิโนล่าก็พยายามจะหาทางหนีไปเช่นกัน แต่ทว่าเกรเกอร์เนี่ยก็ได้เผลอปล่อยบอลลูนขึ้นไปก่อนที่เฮเลนและอิโนล่าจะมาถึงมันเลยทำให้ทั้งสองเนี่ยถูกเกรเกอร์ทิ้งไว้ตามลำพัง เฮเลนกับอิโนล่าจึงต้องหาวิธีอื่นเพื่อหนีไป ซึ่งในจังหวะนั้นทั้งสองก็ได้เหลียวไปเห็นมาริเนอร์ที่กำลังจมลงไปยังบ่อย่อยสลายทั้งสองจึงรีบวิ่งไปช่วยเขาทันที โดยเฮเลนได้ต่อรองกับมาริเนอร์ว่าหากเธอสามารถช่วยเขาออกมาได้แล้วมาริเนอร์เนี่ยต้องพาพวกเธอหนีไปด้วยและด้วยความที่ไม่มีทางเลือกเขาเลยตอบตกลง เฮเลนเลยช่วยเขาออกมาทันที และเมื่อมาริเนอร์สามารถหลุดออกมาได้เขาก็ได้โชว์ skill ขั้นเทพในการเดินเรือของเขาพร้อมบอกให้เฮเลนและอิโนล่ารีบไปเปิดประตู จากนั้นจู่ๆกำแพงก็ได้ระเบิดขึ้นซึ่งมันคือฝีมือของไอ้ผมทองนั่นเองครับในฉากนี้มันเลยทำให้เราได้รู้ครับว่าชายผมทองคนนั้นคือสายของพวกโจร ในเมื่อพวกมันเห็นมาริเนอร์ทั้งหมดจึงเปิดฉากยิงกระหน่ำใส่เขาทันที ในจังหวะเดียวกันเฮเลนและอิโนล่าก็สามารถเปิดประตูได้สำเร็จทั้งสองจึงรีบโดดมาที่เรือของมาริเนอร์ก่อนที่เขานั้นจะสามารถพาทั้งคู่หลบหนีกลุ่มโจรออกมาจากหมู่บ้านได้สำเร็จแต่ถ้าว่าความซวยมันก็ยังไม่หมดพอดีคอนหรือหัวหน้ากลุ่มโจรที่อยู่ด้านนอกเนี่ยได้มองออกไปเห็นพวกเขามันเลยสั่งให้ลูกน้องรีบไปจัดการพวกมันซะ มาริเนอร์ที่เห็นเช่นนั้นเขาจึงคิดแผนออกโดยเขาได้ยิงฉมวกปักไปที่ปืนกลของพวกมันจากนั้นเขาจึงดึงเชือกเพื่อทำให้มันหันกระบอกปืนไปยังดีคอนมันเลยได้สาดกระสุนใส่พวกเดียวกันจนเกิดระเบิด ทั้งสามจึงสามารถหนีรอดออกมาได้ ส่วนพวกโจรที่เหลือก็สามารถยึดหมู่บ้านได้สำเร็จซึ่งพวกมันเนี่ยต้องการลายแทงจากอิโนล่าเพราะพวกมันรู้ว่ารอยสักที่หลังของเธอเนี่ยมันคือแผนที่ที่จะนำพาพวกมันไปยังแผ่นดินแต่พวกมันเนี่ยก็ไม่เจอตัวเธอ โดยดีคอนหรือหัวหน้ากลุ่มโจรเนี่ยสามารถรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์เรียกได้ว่าหนังเหนียวสุดๆโดยดีคอนได้ทำการเค้นถามชาวบ้านที่รอดชีวิต2คนจนได้รู้ว่าอิโนล่าหรือเด็กสาวที่มีลายแทงที่เขาต้องการเนี่ยได้หนีออกไปพร้อมกับมาริเนอร์แล้วเขาเลยสั่งให้ผู้ลูกน้องออกตามหาทั้ง3คนทันที แต่กลับมาที่มาริเนอร์หลังจากที่ทั้งสามสามารถรอดชีวิตจากกลุ่มโจรมาได้สำเร็จเฮเลนเลยได้ถามกับมาริเนอร์ว่าเขาเนี่ยเคยเห็นแผ่นดินใช่ไหม มาริเนอร์เลยตอบว่าใช่แถมเขาก็รู้ด้วยว่ามันอยู่ไหน เฮเลนเลยขอร้องให้พาเธอไปที่นั่น มาริเน่จึงบอกว่าเขาเนี่ยสามารถพาไปได้แค่คนเดียวเท่านั้นเพราะน้ำกับอาหารของเขามันเหลือไม่มากแล้วเขาเลยเสนอให้ทิ้งเด็กคนนั้นไปซะ แต่เฮเลนก็ไม่ยอมเพราะอิโนล่าเนี่ยยังเป็นเด็กเขาเลยเสนอตัวเพื่อแลกกับการที่จะให้อิโนล่าไปด้วย ซึ่งมาริเน่ก็ไม่ยอมมีอะไรกับเธอ เฮเลนเลยอาศัยจังหวะนั้นรีบไปหยิบปืนฉมวกขึ้นมาขู่มาริเน่พร้อมบอกว่าเขาเนี่ยต้องพาเธอไปยังแผ่นดินไม่งั้นเธอจะสังหารเขาซะ มาริเน่จึงทำการปล่อยใบเรือลงมาทับเธอก่อนที่จะเริ่มใช้ไม้ตีเฮเลนจนหมดสติไป แต่มาที่ฐานทัพของพวกโจรซึ่งที่นั่นเนี่ยก็เต็มไปด้วยโจรมากมายที่รวมตัวกันเรียกได้ว่าไม่ต่างอะไรจากเมืองขนาดย่อมเลยก็ว่าได้ โดยดีคอนได้บอกให้ทุกคนรีบออกตามหาตัวอินูล่าเพื่อนำลายแทงแผนที่มาให้เขา แต่มาที่ฝั่งของมาริเนอร์เขาเดินลงไปที่ใต้ท้องเรือและได้เห็นภาพวาดที่อินูล่าวาดไว้เขาเนี่ยจึงโมโหเป็นอย่างมากพร้อมต่อว่าอินูล่าว่าเขาไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายบนเรือของเขาเพราะงั้นห้ามทำอะไรแบบนี้เด็ดขาด ในเวลาต่อมาด้วยความเบื่อหน่ายอินูล่าจึงได้เข้าไปยั่วโมโหมาริเนอร์ว่าเขาเป็นคนขี้ขลาดพร้อมล้อเลียนว่าเขาเนี่ยมีหน้าตาที่น่าเกลียด มาริเนอร์ที่เริ่มทนไม่ไหวเขาเลยจับอินูล่าโยนลงเรือทันที ซึ่งพออินูล่าตกลงไปก็ปรากฏว่าเธอเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นโดยเธอพยายามว่ายน้ำอยู่สักพักก่อนที่เฮเลนจะรีบโดดลงไปช่วย มาริเนอร์ที่เห็นเช่นนั้นจึงรีบขับเรือกลับไปช่วยทั้งสองทันที ซึ่งพอกลับขึ้นมาได้เฮเลนจึงต่อว่ามาริเนอร์เพราะเขาเกือบทำให้อินูล่าต้องตาย จากนั้นจู่ๆก็ได้มีเครื่องบินของพวกโจรบินมาเจอกับพวกเขาทั้งสามพวกมันจึงเริ่มเปิดฉากสาดกระสุนใส่พวกเขาทันที ทั้งสามได้พยายามวิ่งหลบกระสุนอย่างไม่คิดชีวิต จากนั้นมาริเนอร์จึงรีบลงไปหยิบอาวุธที่ใต้ท้องเรือเพื่อหวังจะตอบโต้พวกมัน โดยเฮเลนได้วิ่งไปยังปืนยิงฉมวกพร้อมยิงมันใส่พวกโจรทันที ฉมวกได้พุ่งตรงไปยังกลางลำของเครื่องบิน ซึ่งปืนฉมวกเนี่ยมันก็มีเชือกติดอยู่มันเลยทำให้เครื่องบินของพวกโจรเนี่ยถูกตึงเอาไว้กับเรือของมาริเนอร์ โดยเชือกนั่นได้พันรอบเรือของพวกเขาและอาจจะทำให้ใบเรือหักได้พวกโจรจึงรีบตัดเชือกนั่นก่อนที่จะรีบบินถอยทัพกลับไปยังฐานของพวกมัน เฮเลนจึงได้ขอโทษที่เธอทำโดยพละการจนเกือบจะทำเรือของเขาพัง มาริเนอร์เลยทำการตัดผมของเธอพร้อมเตือนเฮเลนว่าอย่าแตะต้องอะไรในเรือของเขาอีกจากนั้นมาริเนอร์เนี่ยก็ได้มองไปเห็นว่าอิโนล่าได้แอบไปวาดภาพบนเรือของเขาอีกแล้วเขาเลยทำการตัดผมเด็กคนนั้นด้วยอีกคน แต่มาที่ดีคอนตอนนี้เขาได้รับข่าวจากนักบินที่ไปเจอตัวทั้งสามมาแล้วดีคอนจึงเริ่มวางแผนเพื่อที่จะไปดักจับพวกเขา แต่มาทางฝั่งของมาริเนอร์ในขณะที่ทั้งสามกำลังลอยอยู่กลางทะเลไม่นานก็ได้มีเรือลำหนึ่งขับผ่านมา โดยเจ้าของเรือลำนั้นเนี่ยเป็นผู้พ่อค้ารับแลกของ มาริเนอร์จึงทำการต่อรองพร้อมขอแลกเปลี่ยนของใช้ที่จำเป็น แต่ถ้าว่าชายคนนั้นก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่มีของที่มาริเนอร์ต้องการแต่เขามีของที่น่าสนใจมากกว่านั้นจากนั้นเขาจึงนำกระดาษบางอย่างออกมาให้ดู ซึ่งกระดาษก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นของหายากไม่แพ้ดินเลยก็ว่าได้และดูเหมือนว่ากระดาษแผ่นนั้นมันจะมีภาษาที่เหมือนกับลายแทงที่อยู่บนหลังของอินูล่าด้วย ชายคนนั้นเลยบอกว่าขอแลกกระดาษแผ่นนี้กับการได้มีอะไรกับเฮเลนคือมันเนี่ยอยู่กลางทะเลมานานครับเรียกได้ว่าแทบไม่เคยเจอผู้หญิงเลยพอมันเห็นเฮเลนสวยถูกใจมันเลยอยากทำเรื่องอย่างว่า มาริเน่จึงตอบตกลงแบบไม่คิดทันที ซึ่งเฮเลนก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะเธอต้องการจะพาลูกของเธอไปยังแผ่นดินและมันก็ต้องพึ่งมาริเน่ในการเดินทางไปที่นั่น ชายคนนั้นจึงพาเฮเลนไปที่ใต้ท้องเรือ แต่ทว่าสุดท้ายด้วยความที่มาริเนอร์เริ่มเห็นใจเฮเลน เขาเลยเกิดเปลี่ยนใจพร้อมลงไปช่วยเธอ แต่ชายคนนั้นเนี่ยก็ไม่ยอม เพราะทั้งคู่เนี่ยตกลงกันไว้แล้ว ทั้งสองจึงเริ่มเปิดฉากต่อสู้กันทันที โดยมาริเนอร์เนี่ยก็เป็นฝ่ายเอาชนะและสามารถสังหารชายคนนั้นได้อย่างง่ายดาย ในเวลาต่อมาดูเหมือนว่าตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเริ่มหิวกันแล้ว มาริเนอร์เลยโชว์ skill การจับปลาของเขาให้ทั้งสองคนดู โดยการใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อ จากนั้นไม่นานก็ได้มีปลาขนาดใหญ่โผล่มาเขมือบร่างของเขาเข้าไป แต่มาริเนอร์ก็สามารถสังหารปลาตัวนั้น และนำเนื้อของมันมาย่างให้ทุกคนได้กินกันอย่างอร่อยอร่อย คืนเดียวกัน เฮเลนจึงได้เข้ามาคุยกับมาริเนอร์ เขาจึงได้เอ่ยถามกับเธอ ว่าทำไมเธอกับอินูล่าเนี่ยถึงมีหน้าตาที่ไม่เหมือนกันเลย เฮเลนเลยบอกความจริง ว่าอินูล่าเนี่ยไม่ใช่ลูกของเธอ จากนั้นเธอก็ได้ถามเขากลับว่ามาริเนอร์เนี่ยเคยเห็นแผ่นดินจริง ๆ ใช่ไหม มันสวยงามหรือเปล่า มาริเนอร์เลยบอกไปว่า เดี๋ยวพอถึงแล้วพวกเธอก็จะเห็นเอง จากนั้นทั้งคู่จึงแยกย้ายกันไปพักผ่อน เช้าวันรุ่งขึ้น ดูเหมือนว่ามาริเนอร์เนี่ยจะเริ่มเปิดใจให้กับอินูล่าแล้วครับ เขาได้สอนเธอว่ายน้ำเพื่อที่เด็กคนนั้นเนี่ยจะได้เอาตัวรอดในโลกที่เต็มไปด้วยน้ำแห่งนี้ได้ และเมื่อเฮเลนเห็นแบบนั้น เธอเนี่ยก็ดีใจมาก เพราะลึกๆแล้วเขาเนี่ยก็ดูเป็นคนดี และไม่นานทั้งหมดจึงเริ่มออกเดินทางกันต่อจนกระทั่งได้ไปเจอกับป้อมแลกสินค้ากลางทะเล มาริเนอร์ที่เห็นเช่นนั้นด้วยความที่เขาต้องการอุปกรณ์เพื่อมาซ่อมเรือของเขา เขาเลยตะโกนเพื่อทักทายคนพวกนั้น แต่ถ้าว่าไม่นานก็ได้มีคราบน้ำมันลอยมาทางพวกเขา มาริเนอร์เนี่ยจึงเริ่มเอะใจ โดยเขาได้ใช้กล้องส่องดูใต้น้ำว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า และพอเขาส่องลงไปดู มาริเนอร์ก็ได้เห็นว่ามีพวกกลุ่มโจรกำลังดักซุ่มโจมตีเขาอยู่ ซึ่งผู้คนที่อยู่บนป้อมแลกสินค้าก็ถูกพวกมันสังหารได้หมดแล้ว มาริเนอร์ที่เห็นเช่นนั้น เขาเนี่ยจึงรีบกางใบเรือ พร้อมรีบหันหัวเรือเพื่อหนีทันที ดีคอนลีหัวหน้าโจรได้สั่งให้พวกลูกน้องทั้งหมดรีบไปจัดการมาริเนอร์ซะ โดยพวกมันได้โผล่ขึ้นมาจากน้ำพร้อมพุ่งตรงมาจัดการมาริเนอร์ ทั้งหมดได้สาดกระสุนใส่เรือของพวกเขาเพื่อหวังจะหยุดทั้งสามคนเอาไว้ ซึ่งพวกมันก็ได้ใช้เชือกโอบล้อมมาริเนอร์เพื่อหวังจะจมเรือของเขา แต่ทว่ามาริเนอร์เนี่ยก็สามารถเอียงเรือของเขาเพื่อหลบเชือกพวกนั้นได้ จากนั้นเขาจะรีบยิงใบเรือขึ้นกลางอากาศเพื่อทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถหนีพวกมันได้เร็วขึ้น เล่นเอาดีคอนเนี่ยหัวเราะเลยครับ เพราะต่อให้พวกมันมีเป็นสิบก็ไม่สามารถทำอะไรมาริเนอร์ได้ ดีคอนเลยทำการหยิบปืนขึ้นมาพร้อมลั่นไกใส่มาริเนอร์จนเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บ โดยพอทั้งสามรอดมาได้ เฮเลนจึงได้ถามกับมาริเนอร์ไป ว่าคนพวกนั้นเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ทำไมมันถึงต้องตามล่าพวกเขา มาริเนอร์เลยบอกว่าพวกมันเนี่ยต้องการตัวเด็ก ซึ่งเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมมันถึงต้องการตัวอิโนล่า เฮเลนเลยตัดสินใจเล่าทุกอย่างให้เขาฟัง ว่าบนหลังของเด็กคนนั้นเนี่ยมีรอยสักที่บอกเส้นทางไปยังแผ่นดิน คนพวกนั้นเลยอาจต้องการตัวเธอ มาริเน่เลยยอมรับไปว่าตั้งแต่ที่เขาออกเดินทางมา เขาเนี่ยไม่เคยเจอแผ่นดินเลยสักครั้ง เรื่องเจอแผ่นดินมันเป็นแค่เรื่องเล่าในตำนาน มาริเน่กล่าว ซึ่งเฮเลนเนี่ยก็เชื่อว่าแผ่นดินมีอยู่จริง มาริเน่ที่ต้องการพิสูจน์ให้เฮเลนเห็น เขาจึงบอกเธอไปว่า เดี๋ยวเขาเนี่ยจะพาไปดูเอง แผ่นดินที่เฮเลนอยากไปนัก จากนั้นเขาจึงนำอุปกรณ์ดำน้ำออกมา พร้อมบอกให้เฮเลนมากับเขา โดยมาริเนอร์ได้พาเฮเลนดำลงไปใต้น้ำเขาได้พาเธอดำลึกลงไปจนแสงเนี่ยแทบจะส่องไปไม่ถึง จากนั้นเขาจึงนำพลุออกมาจุดเพื่อให้แสงสว่าง ความจริงทุกอย่างได้ถูกเปิดเผยภายใต้มหาสมุทรที่แสนมืดมิดได้มีซากเมืองในอดีตที่ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำมันคือโลกที่มนุษย์เคยอาศัยอยู่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมโลก เฮเลนได้มองไปเห็นร่องรอยอารยธรรมของมนุษย์ที่เคยรุ่งเรืองในอดีตก่อนที่จะโดนธรรมชาติลงโทษเพราะการกระทำของตัวมนุษย์เองซึ่งมาริเนอร์เนี่ยก็มักชอบดำลงมาใต้น้ำเพื่อนำดินกลับขึ้นไปขายให้กับผู้พ่อค้าอยู่เสมอเนื่องจากว่าเขาเนี่ยเป็นผู้กลายพันธุ์เขาเลยสามารถหายใจใต้น้ำได้ โดยหลังจากที่เฮเลนรู้ความจริงทุกอย่างแล้วมาริเนอร์เลยพาเธอกลับขึ้นไปบนผิวน้ำ ไม่นานพวกโจรเนี่ยก็ได้โผล่มาดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะตามรอยเลือดของมาริเนอร์มานะครับดีคอนเลยเข้าไปจับทั้งสองคนเอาไว้พร้อมพยายามถามว่าเด็กคนนั้นอยู่ไหน แต่ทั้งสองเนี่ยก็ไม่ยอมบอก ดีคอนเลยกะจะสังหารพวกเขาทั้งคู่ซะเพราะถึงยังไงพวกเขาเนี่ยก็สามารถหาตัวเด็กนั่นได้อยู่แล้ว อินูล่าที่เห็นเช่นนั้นเธอเนี่ยจึงรีบออกมาเพราะเธอเนี่ยไม่อยากจะให้ทั้งสองเป็นไรไป ดีคอนเลยสั่งให้ลูโน่ไปจับตัวเด็กคนนั้นมาพร้อมสั่งให้คนที่เหลือจัดการมาริเน่กับเฮเลนซะ ทั้งสองที่รีบโดดลงน้ำเพื่อหนีทันที โดยมาริเน่ได้พาเฮเลนดำลึกลงไปเพื่อหลบกระสุนที่พวกมันยิงมาใส่แต่เนื่องจากว่าเฮเลนเป็นเพียงแค่มนุษย์เธอเนี่ยจึงไม่สามารถกั้นหายใจได้นาน มาริเน่ที่เห็นเช่นนั้นเขาจึงเข้าไปจูบเธอเพื่อแบ่งอากาศให้หายใจ และเมื่อเวลาผ่านไปสักพักทั้งคู่จึงว่ายน้ำกลับขึ้นไปบนผิวน้ำดูเหมือนว่าตอนนี้พวกมันเนี่ยจะได้กลับไปแล้ว แต่ถ้าว่าเรือของมาริเน่ก็โดนพวกมันจุดไฟเผาไปแล้วเช่นกัน ซึ่งในขณะที่ทั้งสองกำลังสิ้นหวังเฮเลนเลยเอ่ยถามมาริเน่ไปว่าตอนที่เธอเสนอตัวให้เขาทำไมเขาเนี่ยถึงไม่ยอมทำอะไรเธอ มาริเน่เลยบอกไปว่าเพราะเธอไม่ต้องการเขาจริงๆมันเป็นเพียงแค่สิ่งที่เธอคิดว่ามันสามารถแลกเปลี่ยนได้เขาเนี่ยถึงไม่ยอมทำอะไรเธอ ซึ่งจากคำตอบนั้นมันเลยทำให้เฮเลนได้รู้ถึงความเป็นสุภาพบุรุษของเขาเธอจึงได้เข้าไปจูบมาริเน่ก่อนที่ทั้งสองเนี่ยจะได้มีอะไรกัน ในเวลาต่อมามาริเน่ได้ลงไปใต้ท้องเรือเพื่อสำรวจว่ายังมีอะไรที่ใช้การได้บ้างจนเขาได้บังเอิญไปเจอกับภาพวาดของอินูล่าซึ่งมันเป็นภาพต้นไม้และสิ่งมีชีวิตต่างๆเขาเนี่ยจึงรู้ทันทีครับว่าอินูล่าน่าจะเคยเห็นแผ่นดินมาแล้วเพราะมันดันตรงกับหนังสือที่เขาเคยเก็บได้นั่นเอง จากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงใครบางคนตะโกนเรียก ซึ่งเสียงนั้นก็คือเกรเกอร์นั่นเองครับเขาได้เห็นควันจากเรือที่โดนเผาเกรเกอร์จึงหาทั้งสองคนเจอ เฮเลนจึงรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่พวกเขาทั้งสองจะได้ไม่ต้องมาตายอยู่กลางทะเลแล้วเกรเกอร์เลยบอกให้ทั้งสองรีบปีนเชือกขึ้นมาก่อนที่เขาจะรีบพาทั้งคู่เดินทางไปยังที่ปลอดภัย โดยเกรเกอร์ได้พาพวกเขามารวมตัวกับชาวบ้านที่รอดชีวิตทั้งหมดได้มารวมกลุ่มกันเพื่อปรึกษาว่าจะเอาไงต่อ เกรเกอร์ได้นำกระดาษที่มาริเนอร์ได้มาจากชายที่เขาสังหารมาอ่านซึ่งมันก็เป็นภาษาเดียวกันกับรอยสักของอินูล่านั่นเลยทำให้เกรเกอร์สามารถแก้ไขปริศนาของรอยสักนั้นได้ โดยมันเนี่ยคือตำแหน่งของภูมิศาสตร์แบบโบราณซึ่งตัวเลขพวกนี้เป็นตัวเลขที่บอกพิกัดตำแหน่งที่ตั้งของแผ่นดิน มาริเน่จึงอาสาว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนไปช่วยอินูล่าเอง แถมเขาก็เคยสำรวจโลกข้างล่างมาแล้วด้วย จากนั้นมาริเน่จึงเล่าความจริงทุกอย่างให้ทุกคนฟัง โดยเขาเล่าว่าโลกเนี่ยไม่ได้เพิ่งจะเกิดมา แต่มันถือกำเนิดมานานแล้ว และด้วยสาเหตุบางอย่างมันเลยทำให้น้ำกลืนกินทุกอย่างไปจนหมด แต่ทุกคนเนี่ยก็ไม่เชื่อเขา เฮเลนเลยบอกว่าเธอไปเห็นกับตามาแล้ว ว่าข้างล่างเนี่ยมีเมืองที่ถูกน้ำกลืนกินอยู่ มาริเน่บอกต่อว่าอินูล่าเนี่ยเคยอาศัยอยู่บนพื้นดินมาก่อน เธอเลยสามารถวาดภาพพวกนั้นขึ้นมาได้ ซึ่งพอพูดจบ เขาจึงรีบขับเจ็ตสกีออกไปเพื่อตามหาเด็กคนนั้นทันที แต่กลับมาที่กลุ่มโจร ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกมันเนี่ยกำลังพยายามอ่านรอยสักกันอยู่ แต่ไม่ว่ายังไงพวกมันเนี่ยก็ยังไม่สามารถแปลข้อความนั้นได้ ในเวลาเดียวกันมาริเนอร์เนี่ยก็เดินทางมาถึงฐานทัพของพวกโจร โดยฐานทัพของพวกมันก็คือเรือโดยสารขนาดใหญ่ เขาจึงได้เข้าไปที่นั่นทันที โดยมาริเนอร์ได้เข้าไปต่อรองกับดีคอนว่าให้คืนตัวอินูล่ามาซะ เพราะไม่อย่างนั้นเขาเนี่ยจะระเบิดเรือลำนี้ทิ้ง แต่ดีคอนก็ไม่ยอม พร้อมบอกว่ามาริเนอร์ไม่กล้าทำแบบนั้นหรอก เพราะหากทำงั้นพวกเขาเนี่ยก็จะตายกันหมด ซึ่งดีคอนเนี่ยก็อยากรู้ว่าทำไมมาริเนอร์ถึงต้องเดินทางมาไกลขนาดนี้เพื่อช่วยเด็กเพียงคนเดียว มาริเนอร์เลยตอบไปว่าก็เพราะอินูล่าเนี่ยเป็นเพื่อนของเขา ซึ่งพอพูดจบ เขาจึงทำการนำพลุออกมาจุด เพื่อเตรียมหย่อนลงไปยังถังน้ำมัน แต่ดีคอนก็ไม่เชื่อว่ามาริเนอร์จะคิดสั้นแบบนั้น พร้อมท้าทายว่าเขาเนี่ยคงไม่กล้าที่จะปล่อยมันลงไปหรอก มาริเนอร์ที่เห็นเช่นนั้น เขาก็จัดให้ตามคำขอครับ เขาได้ทำการทิ้งมันลงไปยังถังน้ำมันทันที นั่นเลยทำให้เรือของพวกโจรเกิดระเบิด พวกลูกน้องของดีคอนเลยถูกไฟจากระเบิดเผาดับอนาถไปจนเกือบหมด จากนั้นมาริเนอร์จึงรีบเข้าไปช่วยอิโนล่า ซึ่งตอนนี้ดีคอนกำลังจะพยายามพาตัวเธอขึ้นเครื่องบินหนีไป มาริเนอร์เลยทำการโหนสลิงลงมาดักหน้าเครื่องบินเอาไว้ ก่อนที่เขาจะรีบนำตะขอไปเกี่ยวกับเครื่องบิน จนมันเนี่ยเสียหลักและตกลงมา โดยพอเครื่องบินตก มาริเน่จึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยอิโนล่าทันที แต่ทว่าในตอนนี้เรือของพวกโจรเนี่ยได้ถูกระเบิดจนไหม้เป็นจุณไปแล้ว ทั้งคู่จะไม่มีทางหนีรอดออกไปจากที่นี่ได้อย่างแน่นอน ซึ่งในวินาทีนั้นเองจู่ๆก็ได้มีเชือกหย่อนลงมา ซึ่งดูเหมือนว่าเฮเลนกับเกรเกอร์เนี่ยจะได้เข้ามาช่วยทั้งสองได้ทันเวลา แต่ทว่าในขณะที่ทั้งคู่กำลังจะปีนเชือกเพื่อหนีไป ไอ้เจ้าดีคอนเนี่ยก็ได้ปีนตามทั้งสองคนมาติดๆ โดยมันได้จับขาของอิโนล่าเอาไว้ เธอจึงได้ใช้เท้าถีบไปที่หน้าของมัน จนเขาร่วงตกไปยังมหาสมุทร ซึ่งไอ้ดีคอนเนี่ยก็ยังไม่ยอมตายง่ายๆ เขาได้กลับขึ้นมาขี่เจ็ตสกี พร้อมใช้ปืนยิงไปโดนเชือกจนเกิดขาดมันเลยทำให้อิโนล่าพลัดตกลงมาจากเรือเหาะ จากนั้นดีคอนกับพวกลูกน้องที่เหลือ จึงพยายามจะเข้าไปจับตัวเด็กคนนั้น ในเวลาเดียวกันมาริเน่จึงรีบใช้เชือกมาผูกไว้ที่ปลายขา พร้อมกระโดดลงไปช่วยอิโนล่าแบบไม่คิดชีวิต ซึ่งเขาเนี่ยก็สามารถช่วยเธอกลับขึ้นมาได้ทันเวลาพอดี มันเลยทำให้เรือของพวกโจรพุ่งชนกันจนเกิดระเบิด ทั้งหมดได้หนีรอดพวกโจรมาได้อย่างปลอดภัย ต่อมาเกรเกอร์จึงได้อ่านแผนที่บนหลังของอิโนล่าจนได้รู้ตำแหน่งที่ตั้งของแผ่นดินที่พวกเขากำลังตามหา ทั้งหมดเลยทำการเดินทางออกตามหาแผ่นดินกันทันที วันเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปวันแล้ววันเล่า แต่มันก็ยังไม่มีวี่แววที่จะเห็นแผ่นดินเลย จนในตอนนี้น้ำดื่มของพวกเขาเนี่ยก็ได้หมดลงแล้ว ตอนนี้พวกเขาจึงต้องหวังพึ่งเพียงแค่ปาฏิหาริย์เท่านั้น เช้าวันต่อมา มาริเนอร์ได้ตื่นขึ้นพร้อมมองไปเห็นสิ่งมีชีวิตบางอย่าง ซึ่งมันก็คือนกนางนวลนั่นเอง จากนั้นทั้งหมดก็ได้มองไปเห็นแผ่นดินที่พวกเขาเคยคิดว่าเป็นเพียงแค่เรื่องเล่า ตอนนี้ทั้งหมดได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าแผ่นดินนั้นไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าในตำนาน แต่มันน่ะมีอยู่จริง โดยที่นั่นเนี่ยมันเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ พืชพันธุ์ที่เขียวขจี รวมถึงน้ำจืดที่ใสสะอาดราวกับสรวงสวรรค์ ซึ่งพอมาถึงพวกเขาก็ได้บังเอิญไปเจอกระท่อมหลังหนึ่ง ซึ่งภายในนั้นก็มีโครงกระดูกของมนุษย์สองคนที่นอนเสียชีวิตอยู่เคียงข้างกัน ทั้งหมดจะได้รู้ความจริงว่าสถานที่แห่งนี้คือบ้านของอิโนล่า ส่วนกระดูกสองร่างนี้ก็น่าจะเป็นพ่อกับแม่ของเธอ พวกเขารู้ตัวว่าอีกไม่นานตัวเองเนี่ยก็ต้องตาย ทั้งคู่จึงทำการสลัดแผนที่ไว้ที่หลังของอิโนล่าพร้อมส่งเธอออกไปเพื่อหาคนมาดูแลลูกของทั้งสอง โดยทั้งหมดเนี่ยก็ดีใจเป็นอย่างมาก เพราะพวกเขาจะได้ไม่ต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดอยู่กลางทะเลอีกต่อไปแล้ว พวกเขาเลยตัดสินใจว่าจะอาศัยกันอยู่ที่นี่ ซึ่งต่างจากมาริเนอร์ที่เขานั้นเป็นมนุษย์กลายพันธุ์และคิดว่าเขาคงจะไม่เหมาะจะอาศัยอยู่บนแผ่นดิน มาริเนอร์จึงได้เข้าไปบอกลาอินูล่าเพื่อกลับไปยังท้องทะเลที่เขาคุ้นเคย จากนั้นเขาจึงได้ไปจูบลาเฮเลนเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่มาริเนอร์จะได้ออกเดินทางสู่ทะเลอีกครั้ง และหนังก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้